สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พบพ่อกับซองแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งสิเพิ่น กำลังกระมุกขมุม ล้างหมากแตง
ล้างแตงบักถั่ว
ซอยแม่น้องอเนย
คนย่างไปก่อน ข้างหน้า
โอ้ สบายดีพี่น้องสุดท้ายกล้องในจักบาท
อืม ถ่าทายเด้อถ่าทายเด้อ
สบายดีพี่น้อง
ขู่ก๊อบกี้
ล่างแป้ง
ล่างมักแตงพี่น้องเอ้ย ซอยแม่น้องอเนยเพิ่นมาเมื่อยๆ
ซอย
แม่นเมื่อยแล้วหามากอะ
ซอยกันคนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ยบ่าวตายเพิ่นเป็นคนล้างกับ
นั่นแหละ บ่ตายว่าสิไปน้ำผัดอันบ่มีผู้อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย
แมนกับน้องก๊อบกี้
เลยเผาเฮือนก่อน
จน น่ะ
น้องก๊อบกี้ก็มีสองกันเด้อพี่น้องเอ้ยซื้อซื้อก๊อบปี้บ่ครับ
ต้องซื้อส่องก๊อปปี้เนาะ
โดย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
<laughs> มีสองวัดคู่คนแหละผู้ล้างมักแตงแถวนี้นะ
แม่น
ชอบตัวเอง
ไผก็โทรถามกบจ้ะนะ
ลุงแดงลุงแดง
เออ
สองโล ไปเจ้า คุณชื่อบ่
โลเท่าไหร่
โลเช่าหา
จะบอกสหาอะไรเขาซื้อ
โลสาวพันโทรถามเราด้วยโลสาวพันละมาว่าสิ
เราสิบขายแล้ว
ซื้อมาต้ม
เราไปขายสามสิบคน คนม่วงนะ
อืม
หนักนี่มันหนัก
อืมเอาโลนึงคันเอากะ
เราขายโลสามสิบอยู่คนม่วงแล้วขายให้ดอก
อืม ฮะ ร้านเช้าเห็นยังอะนะ เห็นแต่หัว
ลุยน้องเลยลุยไฮเลย
เห็นแต่หัวปลูลิปปลูลิปอยู่
แม่น
ป้าพี่น้องเอ้ยขมุกขมุมพี่น้องล่างมักแตงอ่ะพากันแนบมาดูทุกคน
แม่แม่ยื่นแม่แม่ตั้งน้ำ
อืมพี่น้องเอ้ย
เออไม่ นี่บอกว่าโลเช้าพันเนี่ยมาว่าฉัน
เสียงหัวค่ะ
บอกขาย
จะลากลาวมันดัง
ตัวจะรวยแต่ผล
มาฮิติ
ตัวจะรวยขายโลสาม
ฮิติผักอะไร
โอ้ยฮะเราไปขายเข้ามาได้นี่ ป้าพี่น้องเอ้ยซอย
เพิ่นบ่เอา
คนมันเนาะ
ซอยกันคนละไม้ละมือ
เพิ่นบ่เอา
นั่น
เออ
คนก็คนป้า
แม่ใส่กระตาเดียวลูก
อืม
คนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ย
ไม่ชอบพัน
เก็บมาแล้วแล้วก็มาล้างซอยแม่น้องอาเนย
ตายโลดวะไปซื้อโลหนึ่ง
ตาหยักเลย
เออก็ตายใหญ่เลย
ตาใหญ่
แก้บขึ้น
ใหญ่สุด
อืม
ใหญ่สุดเลย
สวัสดีพี่น้อง
นี่จะหมางามๆ
บ่าวใต้ถือไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย
เออ ปลา
หวังว่าสิเอาเต็มกระตาบาทที่ท้ายบ่ได้หดเข่งกระตา
บ่ได้ยังเลย
บ่ได้หดเข่งกระตาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกระตานี่เขาเจ้าเต็มจะมาบ่ได้ดอก โพดโพดอกอยากได้ลายแล้วป้าเอากระตา
ได้ร้ายเป็นแห้งปุระอีกพี่น้องเอ้ย
กระตายากนะพี่น้องอันนี้บ่แม่นกระตาแนวอื่นได้ ไปเต็มนี่
มือถือกระตาน้อยไป
บ่าวตายเต็มนี่ได้ไปจากสิบกว่าโลเนาะ
ขึ้นรถ โอ้ได้เลยเนาะ
คันแม่นดอกจูมคือมันหนักๆแต่มันออกแต่หัวปีหั้นนะ
มันออกมันออกละลายกันเรื่องเอาแต่ดอกจุ่มๆนั่นเนาะ
เออ แม่น มันก็ม่วนเลยเนาะ
อ๋อ
มันได้หลาย
อ่าถูก ไป
มันอันเรื่องนะพ้นห้ำมันเด้
อื
แม่
แตงมันอันเอาไว้คือยังไงเนาะ
ม
มันดูดน้ำขึ้น
อืม
แต่มันสิเป็นหมักแตงแก่วะ
เป็นตัวคุมือเอาเลย
กับใบมันน่ะเหลือง
นี่
มักแตงอันนี้มันดกอยู่แล้ว
อืม
เป็นคู่ขอ
กับกินกับแซ่บ
เอาเมื่อไปเตียงมัน
ยำกรอบๆ
ตัวนี้เอาลงเลยวันนี้ตั้งน้ำใส่ใหม่
เอาลงเลยโลด
มันใช่ไหมครับวะ
เฮ้ยพอสำคัญทันแหละ กินดินคือเกาป้าบ่าวตาย
แม่เอา
โจมไปแล้วพี่น้องโจมไปเลย
นี่พี่น้อง เยียเลย
ใช่ไหม
โจมไปแล้วไปแบบนี้ โพดโพ
เหียแตกเลยตัวนี้
ซอยกันคนละไม้ละมือเลย
ถั่วนี่พี่น้อง
มึงดูหมักถั่วนี่
ถั่วมันมันถั่วเบิดหรือบ่เบิดนี่
งามงาม
โอ้ยแม่นเบิดแม่นเบิดหมักถั่วเบิดบ่
แม่มึงครับเอา เอาหน้านี่เอาเอาคือยังเด็บเลยข้างล่างใหม่เนาะข้างล่างที่นี่
ป้า โดย ห้องยังลูกหลา
จุ่มแล้วก็ใส่นะครับ
เห็นแต่หัวนางป่อนปลาลอกมาแต่ไห้ผู้ผู้แน่ลงอีกเลย ลงอีกเลย เด้น่ะหัวนาง สบายดีป่ะลูกเลยลูก เออ
โอ้ยแตกเลยนะ
อืมพี่น้องเอ้ย
เบ่งแห้งพี่น้องเลย
สอยกันคนละไม้ละมือเออ
แล้วมันนั่งที่ดินมันได้มาอ่างเหงาเนี่ย
อืม
นี่หมา งามอีร้อน
อืม
แห่งกสิงามโตสิเก็บต่อไปนี่เพราะว่า มันบรินั่งที่ดินเลยมันเป็นย่อยอยู่เทิง
ซึ่ง
อันนี้มาโคกมัน
อันนี้หมากกกมันเนี่ย หมากกกมันเป็นอยู่ต่ำมันก็เลยแปะดิน
แม่
อืม
อ๋อกระดานไม่ไทยวะ
อืมใส่ก็ได้เอานะ
อ๋อ หมกถั่วพี่น้อง
อ่า อ่าอ่าอ่าอยากออกบ่
เรื่องละหนึ่งตำครึ่งปี
เฮ้ยไปใช้ลูก
อยากออกบ่ลูก
ให้ไปตามลายกระดก
จะออกมาปะ
เอาไปนุ่งทรงนุ่งเสื้อ
ใส่กระตาที่แรกก็ใส่กระตาเล่นะคะ
อืม
ตาเล่กระล่างก่อนเด้อล่ะ
ลงมาพี่ ใส่ โอ้ไปแล้วมัน
ละซะก่อนแล้ว
ฮะ ไปแล้วมันฮะ
มากอดหมู
แม่เนยแม่เนย
<laughs> แม่เนยแม่เนยอยากให้พาไปหาแม่
ประโยค
ตานสาวพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
เป็นละ เป็นรักอ้าย
มากอดหมูมันบ่เห็นเห็นไปทางหลัง
อ่า เพิ่นอยากให้พาไป
ไม่ใช่ใช่
ให้มันล้างตัวมันยัง
รากหมกถั่วเนยให้เลยอย่าสอเด้อลูก
มาเอาตัวเนย
อืม
เอาไปลูกสิมาแล้ว
จักบ่ฮู้
ครับถั่วมันมาถั่วเลย
อืม ถั่วล้วนๆเลยจ้า
แต่มาถั่วในกระทั่ง นี่ก็มีแต่หมักถั่วเบิดเลย
แม่น
โลกแห้งอีนี่เนาะหมักถั่วสวนเพิ่นใหญ่บัดนี้เนาะ
อ่า ใหญ่หั้นแหละสวนน่ะยาวสุดเล่งข้างมัน
อืม
มันเฮ็ดข้างสิบมื้อน่ะไอ้เขียวเฮ็ดน่ะ
อ่าสมมุติเก็บเวลาอีหลี
แม่อาเนยนี่พี่น้องเอ้ยเฮาห้องเขียว
อืม
เขียวเสวยเฮาห้อง
ตั้งชื่อให้กันอีกเลยพี่น้องเอ้ย
<sighs> มีสื่อคู่คน
มันมีฉายาของเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย
อ่า
มีทั้งเขียวแล้วก็มีทั้งแดง
มีฉายาเบิด
อ่า
ใครยังบ่มีดำนะ
<laughs> มันกลายว่าดำมาแล้วจะห้องเขียวนะ
ดำนะอยู่น้องชิโน่พี่น้องเอ้ย ดำเหรอได้อยู่ในนี่พี่น้องเอ้ยดำอยู่น้องชิโน่พี่น้อง
อ่า
ไพ่ดำนะชิน้อง
ไผ
น้องดำนี่
เออน้องดำ
เออ ดำน้องไอ้ น้องไอ้ยอดน่ะบ่
น้องบ่ยอดบ่ขอดเด้
น้องน้องยอดน้องขอด ดำหนึ่งอีกคืออยู่โนนสูง
โอ้
มีแต่สื่อดำเลยพี่น้องค่ะ
อันนี้มีแต่เขียวพี่น้องเอ้ย <laughs> มีแต่เขียวกับแดง
ถั่ว
ป้าโพดโพ
แตง
แม่น้องอาเนยขยันพี่น้องเอ้ยดู แดดแดดก็บ่ได้อยู่เฮ็ดมุ้ยมุ้ย ตามคู่หมักถั่วข้างหมักถั่ว
โอ้พี่น้องเอ้ย
ลายลีโลเนาะ
เบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยงามสำใด
โพดโพ อืมถั่วแม่น้องอาเนยคือสิดกอลีโลเนาะ
ใส่
ดก
อ้าว จักเราปลูกยักปองแล้วนี่สุดเล่งเลยใหญ่
อืม น้องอันเนยน่ะดูพี่น้องเอ้ย
อืม ดูดู
ยามแล้งยามฝนปลูกเบิด
ปลูกคูยามเลยแม่น้องอเนย เฮาก็สิเฮ็ดศูนย์นั่นแหละแหละเมื่อยพัวไทยข้างไทยสวนให้ก่อน
อืมน้องเจ้าใหญ่
อืมจะเฮ็ดก่อนใหญ่เอ้ย
นี่ไว้ส่วนบ่อตาไปกินปลาบ่อตา
อ้าย
ไปเด้อปีนี้
แม่
ไปดำนาซอยแน่
น้องแม่น้องแก้มบุ้มใหญ่พี่น้อง
แม่
ใบตี
เออ ไปติวติด
บ่เอา
ป้าพี่น้องเอ้ยมักตัวมักถั่วมักแตงแม่น้องอเนย โพดโพว่าลาย ลายแท้ลายว่า เฮาสิหยิบหน่อยหน่อยไปลองมันก่อน <sighs>
มาถั่วสองเข่งเลยพี่น้อง
อืม
มันบักหลาย
อืม เราดู เราดูเห็ด
แบบซี่เลยพี่น้องเอ้ย
อืม
ทุกคนดู
อืม
ปลูกแรงบนปีพี่น้อง
มีสถานที่ปลูกก็พอปลูกอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม ยายลงคลิปแล้วมื้อนี้
พอบ่ได้ซื้อพระเจ้า
เงินบ่ได้งานบ่มี ไฟดับ
คำมาเป็น
พอได้อยู่ได้กิน
ไปลงหน้าบ่าวอีดพุ่นติ
ไฟบ่ดับเบิดบ่แท้นั่น เนาะคือเห็นคนแถวนะเขาอยากคือบ่ได้ลงคลิป
ว่าเอาอีกติ
อื้อ
เจแสดงลงแล้ว
สายหนีนี่มันดับ
อืม ยัง
อืมนั่งเบิดทำไมแนวเห็น
อืม แล้วสาวอะไรห้องห้องเจใจแดกตามน้ำ ส่อง YouTube พี่น้องเอ้ย
สายยาคนเก่ง มีสายยาอยู่ชวนพี่น้อง
ไปนำกันนะ หัวหม่วนจุ่มเซล
ตำแล้วก็ปิ้งกบพี่น้องเอ้ย
เนาะ
อืม
ปิ้งกบยังปิ้งปลาเนาะ
ตำแล้วปิ้งกบปิ้งปลา หมกแตงกับป่นปลา
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ปลาตายกินสองหมากอิ่มเลยพี่น้องเลย
ปลาหมักแตงพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
อิ่มแล้ว
หมักแตงหมักถั่วโพดโพว่าลาย กระตาบ่ได้แม่นกระตาน้อยได้นี่พี่น้องเอ้ย กระตาใหญ่ได้นี่
ย่อบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
ไปเต็มนี่เฮ็ดเต็มนี่จักว่าจะสิบปลายโลหรือยี่สิบโลบ่จังเนาะ
โอ
อื้ม
สี่สิบโลผู้ประจักษ์
อืม ตาบักใหญ่พี่น้อง
เอ็ดพวกจูบเดฟอันนี้พี่น้องเอ้ยสี่สิบโลบุหลวนเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
ได้เงินหลายแสนเติบ
ก็สิสี่สิบโลคือว่าแหละ
นี่คือเพิ่นมาแล้วจ้ะ
อืม พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากฝากกันช่องบาวตายนี่เด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อพี่น้อง ขอบคุณล่วงหน้าเด้อพี่น้อง
นี่ นี่
ฝากเบิ่งฝากส้มต่อต่อไปพี่น้องเอ้ย
อุ้ย ได้นอมาเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้
พากันมาแต่ไสเฮ้ย ปา
ลงคลิปลงคลิป
จับได้อยู่บ่ผู้บ่าวนะจับมาให้แม่น้องแก้มบุ๋มได้คนหนึ่ง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อยากให้พี่น้องเห็น อยากให้พี่น้องรู้นะว่าเออสวยแล้วเขาไปลงคลิปนะเนี่ยเขาบุไปลง
ไปลงไกลบ่ไกลนะเฮ้ยเนาะ
ไกลบ้านน้องหนุกเดียนทางในเมืองพี่น้องเอ้ยไป
อืม
ป๊าด
ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
เฮาก็สิได้แล่นไปลงอีกแล้วนี่นะพี่น้องเอ้ย
ขออภัยกระดาบ
ขอโทษขออภัยหลายๆลงสะลงสวยก็ได้
สัญญาณกับบ่มี
พี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง ของอันนี้อันนี้ของของ
อาเนย
โพดโพ
อันนี้ของน้องนาด
ได้คนละอันเลย
พี่น้องว่าพี่น้องวันนี้คือหยัง
แฟนเฟิร์สน้อง
ก็คือ
สงสัยฝน
อเนย
ทางหัวแตก
ตกเนาะพี่น้อง
ทางหัวแตกอะไรพี่น้องเอ้ยมีคนเดียวนั่นแหละ
ฝนตก ฝนตกแล้วเพิ่นก็เลยใส่
อืม
ว่าพี่น้อง
แม่นสบายดีพี่น้อง
ว่าฝนตกนางต้องใส่มันบ่บ่มีบ่อนตาก
เบิ่งต่อต่อไปปากเบิ่งปากส้มต่อต่อไปเด้อสบายดีขอขอบคุณล่วงหน้า